ได้3แปลงจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่ ยังไม่ได้ปลูกอะไรแต่ว่าพรวนดินไว้เฉยๆ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้ะ จอยมาสวนจ้ะ มา ไม้เนี่ยจ้ะ มาขุดแปลงผักจ้ะ แล้วก็เปิดน้ำให้ดินมันชุ่มก่อนที่จอยจะขุดแปลงผักจ้ะ เพราะว่าแปลงผักมันไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆ มันแข็งมากอย่างที่จอยเคยถ่ายให้ดูนะว่าดินแข็งจ้ะ จอยก็ต้องมาเปิดน้ำให้น้ำมันไหลลาดให้ดินมันชุ่ม แล้วจอยถึงจะขุดได้จ้ะ นะ อันนี้ก็เปิดน้ำอยู่จ้ะ เพราะว่า สวน พวกนี้เขาจะเปิดน้ำ ทำให้ดินให้หน้าดินมันไอ้นี่ก่อนจะให้มันอ่อนก่อนจ้ะให้ดินมันแบบว่าไม่แข็งอ่ะ มันจะได้ขุดง่ายๆพรวนง่ายๆเนาะ เพราะหน้าดินมันจะแข็ง เจ้านั้นเขาก็ทำเหมือนกันจ้ะ จอยก็เปิดน้ำให้มันไหลแบบให้ชุ่มชื้นก่อนจ้ะ ให้ดินมันให้มีความเปียกก่อนจ้ะ เดี๋ยวจอยพามาดูผักจ้ะว่าผักโตถึงไหนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เริ่มโตแล้วจ้ะนี่ เริ่มโตละนะ จอยไม่แยกนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกทำไมไม่แยกจะได้ต้นอวบๆจอยไม่แยกจ้ะ จอยจะปล่อยอย่างนี้เลยจ้ะนะ จอย จะกินแบบนี้จอยก็ปลูกอย่างนี้เลยจ้ะ เพราะที่จอยปลูกเยอะๆอย่างที่จอยบอกอ่ะ จอยไม่อยากให้ตัวทาสอ่ะ มันกินหมด ถ้าปลูกน้อยๆตัวทาสมันกินหมดจ้ะ แล้วมันจะไม่เหลือให้จอยกินนะ จอยจะบอกไว้อีกรอบ นั่นจ้ะ อันนี้ก็ปักบนเม็ดอันไหนมันร่วงๆใส่ก็ให้มันขึ้นไปจ้ะเนี่ย ทั้งผักกาด หอมสลัดนั่นแหละบ้านเราเนาะ กาดหอมสลัดบ้านเรา ผักคะน้า จ้ะ ไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ปลูกอย่างอื่นจ้ะ นี่ก็ ต้นเรนโบว์ชาร์กจะมันขึ้นเองจ้ะเพื่อนๆนะ มันขึ้นเองเพราะว่า จอยไอ้นี่จ้ะ จอยทำเม็ดมันร่วงในนี้มันก็เลยขึ้นจ้ะนะ เนี่ย เรนโบว์ชาร์ก อันนี้ก็ผักกาดเขียวปีบ้านเราจ้ะนะ ผักกาดหินนั่นแหละจ้ะนี่ ต้นขาวตอง เอามาจากบ้าน ย่าจ้ะ ขาวตองขาวพูอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละจ้ะ มาทางภาคเหนือกินนะจ้ะ นี่จ้ะ เอามาจากบ้านย่า กลิ่นมันคาวจ้ะเพื่อนๆนะ ไปดูข้างนอกกันเพื่อนๆเอ้ย กำลังงามเลย สะระแหน่จ้ะ ป่าสะระแหน่ทั้งนั้นจะตรงนี้ดงป่าสะระแหน่ เดี๋ยวจอยจะรดน้ำเขาหน่อย จอยก็มาพรวนอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยเป็นร่องๆอย่างเงี้ยไว้ นะ เมื่อวานพรวนได้2ร่องจ้ะ เพราะทำความสะอาด ในกระท่อมด้วยจ้ะ เนี่ย พรวนอย่างงี้จ้ะ นี่ ไก่ก็มาขี้ใส่ด้วยนี่ดินมันก็ ไม่ค่อยมีคุณภาพจ้ะ ปีนี้เขาไม่ได้เอาขี้ม้ามาลงจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้ต้น กุ้ยช่ายจ้ะโตแล้วจ้ะนะ เริ่มโตละ เริ่มจะได้กินละ เดี๋ยวจอยจะเอามะละมาลงในนี้จ้ะ มะละ เอามาลง นี่จ้ะ หอมก็กำลัง ขึ้น ผักสลัดจ้ะอันนี้ผักสลัด ปนกับผักคะน้า นี่ผักสลัดจอยเห็นไหม เนี่ยจ้ะ แล้วก็จะมีกวางตุ้งผสมด้วยจ้ะ กวางตุ้งผสมไอ้นี่ คะน้าจ้ะ ได้3แปลงจ้ะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำใหม่ ยังไม่ได้ปลูกอะไรแต่ว่าพรวนดินไว้เฉยๆ ต้นรูบาบพันแดงจ้ะ สตรอเบอรี่เลื้อยไปทั่วอยู่ โอ้ยออกลูกเห็นไหมเต็มเลยเนี่ย นี่ลูกเขาจ้ะ เป็นพวงเนี่ย ออกลูกออกดอกละ อันนี้มันแผ่มาอีกต้นนึงจ้ะเนี่ย อีกต้นหนึ่ง อันนี้บลูเบอร์รี่จะไม่เคยได้กินลูกเราจะนกกินหมด นี่กำลังเป็นลูก อันนั้นอีกต้นหนึ่งจ้ะนะ จอยเห็นมันขึ้นไปทั่วจอยเลย ขุดไปไว้ตรงนั้นจ้ะ แล้วอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นมุมนึงนั่น จ้ะ สวนติดกันเข้ามาทำสวนด้วยจ้ะวันนี้เขามาทุกวันของเขาแหละ ช่วงนี้ แต่อยู่ใครอยู่มันจะไม่ได้สัมผัส ติดตัวกันนะเพื่อนๆนะ นี่ผึ้ง จอยขุดดินเหนื่อยแล้วจอยพอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ จอยจะเอาเนี่ยนะต้นอันนี้นะ เดี๋ยวมันเป็นลูกจอยจะเอาไปดองจ้ะ มันก็จะคล้ายๆไอ้ ดององุ่นนั่นแหละจ้ะนะ จ้ะ นั่งรอเพียนดีมารับจะเดินไม่ไหวเหนื่อย ขุดดินทีนี้ขามันเจ็บเพื่อนๆนะซ้ำออยหน่อย ให้ผัวออกมารับ นะจ๊ะ นั่งหน้าแบนอยู่ตรงเนี้ย ถอนหญ้าสักหน่อยจ้ะ ถอนหญ้าข้างในเนี่ย หนาเกินด้วยนะเนี่ย ถอนมันทิ้งหน่อย อันไหนมันต้นเล็กๆก็แกนๆจอยก็จะถอนทิ้งจ้ะ นี่อย่างนี้